รวมดราม่าใบเตยอาสยามกับมรสุมชีวิตตั้งแต่เข้าวงการบันเทิง มรสุมชีวิตรวมดราม่าที่ใบเตยอาสยามได้เจอกับดราม่ามรสุมตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงมา เรียกได้ว่าเธอนั้นกลายเป็นหนึ่งในคนดังที่เจอแต่มรสุมชีวิตมีแต่เรื่องดราม่าเข้ามาไม่มีหยุดจะมีเรื่องอะไรบ้างไปชมกันเลยจ้า ใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาสยามสาวใต้ที่ได้เดินทางตามหาความฝันประกวดร้องเพลงตั้งแต่อายุเจ็ดขวบทั้งแนวเพลงสตริงและเพลงลูกทุ่งจนเคยได้รับรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมระดับภาคและนักร้องดีเด่นระดับประเทศมาแล้วทำให้เส้นทางการเป็นดาวนั้นไม่ยากเธอจึงได้มาเป็นศิลปินฝึกหัดของค่าย อาร์ เอส และย้ายมาอยู่ในสังกัด อาร์ สยามเปิดตัวซิงเกิลแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีอัลบั้มเต็มชุดแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในอัลบั้มเช็คเรตติ้ง หลังจากนั้นก็ทำให้เธอมีชื่อเสียงที่โด่งดัง ดราม่าแรกที่เธอได้เจอนั้นตั้งแต่เข้าวงการ luxury ของเหล่าเซเลบคนดังครั้งแรกก็มีภาพถ่ายร่วมงานวันเกิดคนดังในงานนั้นใบเตยได้ร่วมเฟรมกับดาราในวงการบันเทิงไทยมากมายหลายคนไม่ว่าจะเป็นชมพู่อารยาหรือพลอยเชอร์ มานซึ่งในขณะนั้น ไอ จี ของชมพู่ก็ร้อนระอุเป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากนั้นใบเตยเองก็ตามร่วมเฟรมกับชมพู่อยู่หลายครั้ง ทั้งยังบอกว่าชมพู่คือไอดอลของตนทำให้ช่วงนั้นหลายคนด่าว่าสาวใบเตยต้องการตีสนิทกับคนดังเพื่ออัปเกรดตัวเอง หลังจากที่เริ่มสนิทกับคนดังแล้วเจ้าตัวก็มีแฟนคลับมากขึ้นมักจะมาโพสต์รูปในอินสตาแกรมถึงชีวิตส่วนตัวและการไปไหนมาไหนด้วยแคปชั่นภาษาอังกฤษจนได้มีโซเชียลจับผิดเรื่องของภาษาว่าใบเตยใช้ภาษาหรือเขียนไม่ถูกหลักไวยากรณ์เพราะเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งว่าเคยผ่านการสอบคัดเลือกเป็นแอร์โฮสเตสพูดได้ถึงห้า ภาษาสอบได้คะแนนสูงสุดและยังได้ออกมาโชว์ skill ภาษาอังกฤษให้ชาวเน็ตได้เห็นเช่น I'm fine thank you and you sit down please this is a book yes no okay goodbye I love Thailand แต่งานนี้กลับโดนทัวร์ลงกว่าเดิมเพราะหลายๆคนต่างบอกว่ามันคือการประชดหรือ ต่อมาใบเตยเริ่มเป็นที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนขอถ่ายรูปด้วยแต่การไปเที่ยววัดของเจ้าตัวนั้นทำเอาเป็นกระแสดราม่าแรงเป็นอย่างมาก เพราะใบเตยได้ไปทำบุญที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยใส่เสื้อครอปเอวลอยกับกางเกงยีนขาดเห็นขาอ่อนทำเอาใบเตยโดนโซเชียลถล่มกันหนักมาก เพราะเป็นการแต่งกายที่ไม่เหมาะสมกับการเข้าวัดถึงขั้นเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว ถูกจับผิดหนึ่งครั้งก็ถูกจับผิดตลอดไปหลังจากที่โดนจับผิดมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่พ้นกับฉายาใหม่นาธานสองเพราะหลังจากเกิดกลุ่มแอนตี้ขึ้นมาใบเตยก็โดนกับประเด็นขโมยรูปกระเป๋าแบรนด์หรูจาก ไอ จี ของฝรั่งมาใช้ว่าเป็นของตนเองจนเจ้าของรูปตัวจริงมาเห็นและบอกให้ลบรูปออกไปนอกจากกระเป๋าแล้วใบเตยยังเคยเอารูปห้องพักจาก โรงแรมหรูดินเนอร์หรูและอื่นๆอีกมากมายที่เอามาจากโซเชียลนำมาลงใน ไอ จี ของตนเองจนถูกวิจารณ์กันกระหน่ำและได้ตั้งฉายาให้เธอว่านาธานสอง ครั้งหนึ่งใบเตยต้องออกมาไลฟ์แถลง เนื่องจากเธอต้องถ่ายละครเรื่องหนึ่ง แต่ในบทจะมีการใช้ไม้ขีดไฟแล้วก็ได้มีคลิปหลังกองมาให้เห็น ว่าเธอนั้นเป็นคนที่กลัวไม้ขีดไฟเป็นอย่างมาก จนออกอาการสีหน้าได้อย่างชัดเจน ทำให้หลายๆคนมองว่าเกินเบอร์ไปหรือเปล่าและถ้อยคำหยาบคายมากมาย แต่เธอก็ออกมาบอกแล้วว่ากลัวจริงๆ เนื่องจากเคยผ่านเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตมากเยอะมาก และจบทิ้งท้ายว่าตนก็เป็นมนุษย์ทั่วไปที่รู้สึกกลัวได้เช่นเดียวกัน เหมือนชีวิตจะดีขึ้นหลังจากที่เธอได้แต่งงานแต่ก็ไม่พ้นดราม่า ในช่วงปี หกสาม เธอได้ควงสามีอย่างดีเจแมนไปจดทะเบียนสมรสพร้อมกับโพสต์แคปชั่นว่าสามีพาไปจดทะเบียนสมรสและตอนนี้ได้เข้าสู่ราชสกุลแล้ว โดยเปลี่ยนไปใช้นามสกุลกุญชรณอยุธยาตาสามีทำให้คนออกมาท้วงกันว่านามสกุลนี้ใช้ได้เฉพาะกับผู้ชายเท่านั้น อีกทั้งเดิม ก่อนหน้านี้ดีเจแมนเองก็ใช้นามสกุลพ่อมาตลอด ก่อนจะเปลี่ยนมาใช้นามสกุลแม่หลังจากดราม่านี้ก็เลยทำให้ทั้งคู่ไปเปลี่ยนนามสกุลกันใหม่นั่นเอง ปิดท้ายกันด้วยดราม่าล่าสุดหลังจากที่ใบเตยได้ใช้ชีวิตสุดหรู เป็นแม่ค้าขายกระเป๋าแบรนด์เนม อวดชีวิตหรูหรายอมรับว่าตัวเองเป็นคนคลั่งแบรนด์เนม และเป็นลูกค้าระดับ วี วี ไอ พี ของแบรนด์เนมหรูเคยซื้อหมดไปหนึ่งล้านภายในสองชั่วโมง ทำให้ต่อมาโลกออนไลน์เริ่มจับผิดการใช้เงินฟุ่มเฟือยของสาวใบเตย เช่นก่อนหน้านี้ดีเจแมนเคย บอกว่าสินสอดในการสู่ขอใบเตยหมดไป สี่สิบห้า ล้านบาท มีเรือนหอหรูหลังละ ห้าสิบสอง ล้านบาทของแบรนด์เนมเต็มบ้านและทั่วทุกมุมบ้านของมีของ rare item วางอยู่ทำให้ถูกจับตามองว่าพัวพันกับ Forex ลบ สาม ดีหรือ จนล่าสุดใบเตยได้ถูกดำเนินการเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และยังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการต่างๆการปฏิบัติต่อใบเตยเป็นไปตามมาตราการตามปกติ เพราะมาดูแลผู้ต้องขังตามหลักสิทธิมนุษยชน